โอ้ งงเด้ งงเด้ เพราะผมคือนินจายังไงล่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ดบดนเดอะซีรีส์กับผมคนเดิมนะครับก็ ช่วงนี้ถ้าเห็นคลิปที่ผมลงไปแล้วไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยครับ เพราะว่า ถ้าคุณได้เห็นใบหน้าของผมนะผมก็จะพูดได้เลยว่าสภาพผมเหมือนคนติดยามากไม่ติดยาก็โดนต่อยจนตาเขียวอะใช่ครับ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อ คลิปก่อนๆนะว่าผมพยายามที่จะกลายเป็นมนุษย์ตอนเช้าแล้ว เพราะว่าการเป็นมนุษย์ตอนกลางคืนเนี่ยมันทำให้ผมหลับไม่เป็นเวลาแล้วก็ทำคลิปไม่ได้นะ คือเอาง่ายคือ ตื่นมาก็ทำคลิปไม่ได้แล้วไม่มีเวลาทำแล้ว ก็เลยต้องเปลี่ยน ชีวิตตัวเองใหม่มาใช้ชีวิตตอนเช้าในการอัดคลิปนะ ก็ต้องขอบอกเลยโคตรลำบาก เพราะผมใช้ชีวิตกลางคืนตลอดไง ลำบากมากเลยในชีวิตเนี้ยคือตอนนี้คือตาดำไปหมดแล้ว เอาละผมว่าเราพูดกันเยอะไปแล้ว เราไปเจอกันใน เกมกันเลยดีกว่าครับไป โอ้เย่มาแล้ว ตอนนี้ปัญหารุมเร้ามากเลยชีวิตผมอะ นอนไม่เป็นเวลาละหนึ่ง ไหล่ก็ปวดด้วยไม่รู้เป็นเพราะอะไรสงสัยอาจจะเป็นช่วงที่ผม ไม่ค่อยดีละมั้ง เลยมีอาการอยู่ เอาละ ถึงวันนี้จะดูไม่ค่อยมี energy ก็เถอะแต่ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ โอ้ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้จังวะ เพราะผมคือนินจายังไงล่ะ เขาอยู่ด้านบนหัวผมปะ น่าจะอยู่บนหัว โอ้แต่ผมไม่ชอบอ่ะเสียง โอ้ยตกใจเห็นอะไรแดงๆ แล้วทำไมยังอยู่นี้อยู่ อ๋อฮะทางโน้นเหรอ อะไรอะ รอดแล้ว เฮ้ย ตาเบลอมองอะไรแทบไม่เห็นแล้วผม ก็นอนเต็มอิ่มนะ น่าจะร่างกายไม่ชินนั่นแหละ ไม่รู้ว่าตานี้จะเจออะไรเด็ดๆบ้างไหม ก็หวังว่าจะเจอ โอ้ งงดิ งงดิ เพราะผมคือนินจายังไงล่ะ โอ้เจอ Trapper แล้วผมไม่มี perk ดูกับดักหรืออะไรด้วยไง โอ้โจ้ขอแอบก่อนเดี๋ยวขอผมว่าเขาต้องเดินมาแถวนี้แน่นอน ขอยังอยู่แถวนี้ ฮัลโหล เออ ฉันมาแล้วนายไม่ต้องกลัว เสียงอยู่ทางโน้นสินะ เฮ้ยตอนนี้แหละทัน เขารีบดึงไปนะ เขาไม่เอาผมแน่นอนอะ เมื่อกี้เหมือนเขาจะดึงตะขอเลยมั้งไม่มีอะไรเลย เพราะนั่นมันขึ้นมานะ ไอ้อะไรอะ ไอ้ขา เขาไม่เห็นหรือไงว่าผมอยู่ใกล้ๆ เมื่อเพื่อนอยู่อย่างเงี้ยผมเสียอย่างเดียวคือเขาจะล้มไม้ตอนนี้ผมกำลังจะจุกอะ ไปไป โอ้ยแสบตาว่ะคุณผู้ชมมองหาอะไรไม่เห็นเลย อ๋อไม่เป็นไรถ้าเขาจะจุกก็ให้เขาจุกไป เฮ้ยตรงนั้นมีเหรอ มองไม่เห็น ดูแล้วกันคุณผู้ชม ผมตาดีแค่ไหนอะมองไม่เห็น โหถ้าฆาตกรมาเมื่อกี้ผมคงจุกไปแล้ว อยู่ไหนวะ วู้ ต้องทิ้งไม้อะอย่าโดนตบ เขาจะตามใคร ตรงนี้จุกได้อยู่มั้ง โอ้ยขอโทษผมพลาด นายไม่ได้แอมฉันหรอก โอ้ยพลาดเอง มันมีด้วยเหรอผมมองว่ามันก็ไม่มีนี่หว่า ถึงว่าทำไมเขาเดินนี่แปลกๆไม่ต้องดิ้นเสียเวลา ตอนนี้เหลือเวลาอีก3 ชั่วโมง42ให้52 นาทีกับอีก20 วิ เสี้ยววิเหรอ ไม่52กับอีก20 วินาที เขาโซนไว้แล้ว แล้วก็จะตั้งแทร็ป ไม่ตั้งเหรอ เริ่มปวดไหล่แล้วคุณผู้ชม เป็นไรไม่รู้อะ เนี่ยแหละถ้าคุณดูคนตาบอดเล่นก็คงประมาณนี้แหละ ผมมองไม่เห็นเลยเว้ยว่ามันมีกับดักอยู่นั้น แต่ผมก็คิดอยู่นะทำไมเขาเล่นแปลกๆถอยก็ดู ขวาง คือผมไม่รู้เขาจะขวางไว้เพื่ออะไร อ๋อแล้วเดินทางเดียวก็ผมอีก เพื่ออะไร โอ้ ไม่ได้ปั่นเลยเว้ย ฮ่าฮ่า คราวนี้แหละไม่ได้แดกผมอะ ถึงผมจะตาไม่ดีแต่ผมก็มองเห็นนะครับ อ๋อคนนี้ไงที่โยนเกมอะ ผมจำคุณได้ ไม่ต้องช่วยดีกว่า ไม่ได้อยากไม่ช่วยนะแต่คือ การเล่นอย่างเงี้ยน่ะเห็นป่ะขาโยน ผมรู้สึกทำแม่งตั้งแต่นี้แล้ว ตั้งแต่ตอนที่ ผมอยู่ใกล้ๆเขาแล้วเขาก็ทำให้ตัวเองเข้า stage 2อะ แล้วก็ไอ้ช็อตเมื่อกี้ด้วย ยืนขวางผมอะ ยืนนิ่งๆเลย โคตรหงุดหงิดเลยเจอคำช็อตอย่างนี้เข้าไป เขาอยู่โน่นอยู่ไกลมาก อุ้ยยา อุ้ยยาอุ้ยยาประตูอีกฝั่งอยู่ไหน อยู่นู่นอยู่นู่น ฆาตกรตัวนี้ดูเหมือนเขาจะชอบวางแทรปไว้ตรงแถวแถวไม้นะ ฮือไม่ใช่ไม่ใช่ จะได้จุก เอาวะ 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 เอาวะเพื่อนรอตีนมาให้ครับ เขาต้องกระทืบ เดี๋ยวผมก็ต้องหาจุดจุก แถวนี้มีไม้ไหมเว้ย เหมือนเขาจะไม่ยุ่งกับผมว่ะ ไม่ยุ่งหรือไม่เห็นมันนี้ไม่รู้นะ ผมมาเปิดนี้เขาคงจะไปล่าฝั่งนู้นแล้วล่ะ เดี๋ยวซิไม่มีใช่ไหม รอให้ฝั่งนู้นขึ้นตึงมาก่อนแล้วกันแล้วผมค่อยเปิด มีคนเล่นแท็บอยู่ เอาแล้ววะ ต้องเปิดละ ฮัลโหล ฮัลโหลมีโนวันปะ No one can hide from my height from my sight ไปละ โดนไล่ละ โอ้ยตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยก็ถือว่าดี สวัสดีคอเด็ดนี่ไงจริงๆด้วยตัวนี้เลยล่ะ โอรา หวังว่าจานี้จะเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ โอ้ยด่านนี้ผมโคตรชอบเลยมันสว่างเลย โอล่าอยู่ฝั่งนู้น อ๋อนั่นไง ฮิวบี้เหรอ ไม่ใช่ฮิวบี้ เดโมด็อกเดโมกอร์กอน ถ้างั้นมันก็หมายความว่ามันเป็นผู้เล่นเก่าสินะ ถ้าผมเดาถูกมันน่าจะเป็นเดโมโกกอน และเหตุผลที่ผมคิดว่าเป็นผู้เล่นเก่าเพราะอะไร เพราะว่า Stranger Things เขาเป็น patch ที่โดนเอาออกไปแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าจะมีตัวละครพวกนี้ได้ นั่นก็หมายความว่าต้องเป็นคนที่เล่นอยู่ใน patch เก่า ซึ่งผมก็เสียดายนะอยากได้นางเอก แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าเห็นเล็บมันยาวๆ สภาพมันคล้ายเดโมโกกอนมาก อย่าทำคอนเทนต์แบบปั่นเครื่องโดยไม่เจอ killer เลย คงจะ work น่าดู <coughs> แปลว่าเขาน่าจะอยู่ไกลมากๆ หลอดที่นี่เล็กมากเลยกลัวกดไม่ทัน อุ้ย เกือบเกือบเกือบ อยู่ฝั่งนู้น เดโมกอกล้อง เขาจะมากระทืบเครื่อง ฮัลโหล AFK มา AFK กลับนะครับ ใครจะรู้เขาอาจจะไม่ได้ AFK ก็ได้ อาจจะยืนแล้วก็แบบล้อมโผล่ไปอ่ะ นั่นไง หลุมมรณะ เห็นผมว่ะ เห็นได้ไง เขาก็โดดได้นะใช่ไหมตัวเนี้ย ผมจำ skill ไม่ได้ว่ะ เขาน่าจะกระโดดได้ถ้าที่ผมจำได้นะ เช็ด ทำไมตัวผมมันกระโดดอย่างนี้วะ ต้องยอม ต้องยอม ไม่น่าเห็นผมได้ แต่ดันเห็น เราก็เห็นอีกคนหนึ่งด้วย เขาโซนว่ะ เอาแล้วผมเจอเดโมด็อกว่ะ เป็นเดโมสายเฝ้าอ่ะคุณผู้ชม คุณทำให้เดโมกอก้อนดูแย่นะ ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเจอตัวนี้ตัวแรกเลยที่เป็นเดโมกอก้อนนะ โอ้ยสายเฝ้า แล้วดูท่าทางน่าจะเป็นสายซ้ำด้วย ทำไมสภาพเหมือนเขารู้เลยวะ อุ้ยชิปแล้วชิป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 เข้าบ้านนี่ได้ก่อน เขาไม่เอาผม โอ้ยรอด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  ลุงแม่งสุดยอด นับถือใจลุง ลุงช่วยผมก่อนนะ ผมจะเข้า stage 2อะ ไปก่อนไปก่อนไป อุ้ยเฉียว เดี๋ยวผมไปเปิดประตูให้เขาดีกว่า ให้เขาจุกไปก่อน ไม่แน่เขาอาจจะไม่มาตรงผมแล้วก็ได้ 99แล้วกัน โอ้ มี no one can hide from my high sight มีดาไฮก็ไม่ช่วยหาอะไรแล้วตรงนี้ เอาไงจะรักเพื่อนหรือจะ ไม่ได้คุณผู้ชมผมรักเพื่อน เขาช่วยผมไว้อะ จะไม่ช่วยเขาก็ไม่ได้วะ อย่างน้อยจะต้องมีคนตายหนึ่งคน มีถ้าเพื่อนมาล่อเพื่อนล่อวิ่งอะจบเลยเนี่ยผมช่วยได้แล้วก็มาเปิดประตูออกได้ทันทีเลย ถ้าเขาเดินไปตรงนู้นจึงหนึ่งอะ สักจึงหนึ่งก็ยังดี แม่งเอ้ยเดินไปนิดนึงได้ไหมอะ ให้เขาปั่นไปก่อน โหไม่นี่เลยเหรอ เขาน่าจะเพิ่มไว้สักนิดนึงนะ ไปทางนี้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  นี่ทางนี้ทางนี้ พูดอย่างกับเล่น Discord กัน และอีกตัวนึงต้องรอลุงแกออกก่อนอ่ะ รอเขาเปิดประตูก่อนแล้วกัน ต้องออกแล้วอ่ะเขามี โนวันสู้ไม่ได้ อยู่เหลือสองคนโน้นอ่ะ เขาน่าจะ99ไว้แล้วนะเดี๋ยวผมขอไปดูเขาหน่อยแล้วกัน ออกมาแล้วอีกคนหนึ่ง ออกมาหมดแล้วโอเค โอ้ยอย่างนั้นก็รอด คือเอาตรงๆว่าผมไม่คิดว่าเพื่อนจะเข้าไปช่วยนะผมมองไม่เห็นเพื่อน มันโชคดีไงตรงที่ว่าเขาอะจะกระโดดไปหามั้ง แล้วไปตบไม่โดน ก็เลยช่วยได้ แต่อีกคนนึงก็โดนตบพอดีไง ลุงนั่นก็เลยรอด ผมว่าคิดว่าเพื่อนจะมาล่อให้ผมไงแบบให้มันวิ่งแบบ ไปทางนู้นแป๊บนึงอะแล้วผมก็กะจะดึงแล้วออกประตูไปเลยไง แต่ก็ไม่เป็นไร เอาล่ะคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เอาล่ะคุณผู้ชมคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับและถ้า มีเรื่องผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ จะลงคลิปนี้ดิบๆนี่แหละก็อาจจะตัดช่วงที่พูดมากไปเลย ออกไปก่อนนะเพราะว่า ตัดไม่ไหวแสบตาไปหมดแหละปวดไหล่ด้วย ช่วงนี้โรครุมเร้าเยอะเหลือเกิน วันนี้ขอตัวแล้วครับบ๊ายบายไปละ